อันนี้คือถนนไทมัสโซจินะครับ จะเป็นถนนไซมัสโซจิก็จะมีในส่วนของ ร้านเสื้อผ้า แล้วก็ในส่วนของ นาฬิกา ก็จะมีของเบตเตอร์เลตนะครับ เสื้อผ้าหลากหลายนะครับ แล้วก็มีพวกเป็น ร้านเหมือนร้าน กระเป๋าร้าน รองเท้าอะไรประมาณนี้ ก็จะมี ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าครับถ้าส่วนใหญ่ มีร้านแว่นด้วยเป็นแว่น ก็ทำเป็นเหมือนถนนคนเดินบ้านเรานะครับ ก็ราคาอยู่
เอาหน้าใส่กันไปพี่อ่ะ
เมียหน้าไม่ใส่เลย
ไม่เอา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 แซม
เร็วๆเขาจะถ่าย
อันนี้เขาพาเอาไว้เนี่ยครับเนี่ยเขาพาใส่ จะมีก็จะตัดหน้าไว้
เองว่า เลดี้บอย
อันนี้ก็พามาเดิน ก็ เมื่อกี้ไปเดินวัดมานะครับ ก็เลยมา เขาก็เลยพามาเดินดูเสื้อผ้ากระเป๋าร้านกระเป๋าอะไรมั้งเนี่ย ที่เมืองไอจิ ที่เมืองไอจินะครับ ที่จังหวัดไอจิเมือง ครับ เมืองครับ ไอเมืองคาริยะ ที่เมืองคาริยะนะครับ จังหวัด ไอจิ วันที่เรามานี่ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ อันนี้เป็นหน้าร้อน ก็อยู่ประมาณสัก 33-34 องศาได้ เดี๋ยวผมพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่า ถนนคนเดินมันมีอะไรบ้าง มีเครื่องประดับสร้อยแหวน ร้านสร้อยร้านแหวนนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของร้านแว่นตา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า ก็จะ ร้านก็มีกระเป๋ารองเท้าก็มีนะครับ รองเท้าก็มีเยอะแยะ เนี่ยรองเท้าจะเป็นรองเท้าเกียะนะครับ เขาเรียกเกียะเกียะ กระเป๋าก็โอ้9,000เยน 7,000 เยนก็อยู่ประมาณ เกือบ 2,000 นะครับ1,000 กว่าบาท ไปละ1,000 กว่าบาท นะครับโซนนี้ก็จะเป็นถนนโซนคนเดินหมดเลยนะครับก็จะเดิน ไปหลากหลาย นะครับ บรรยากาศเดี๋ยวก็จะพาเดินไปเรื่อยๆอันนี้
เดี๋ยวแกน่าจะพาไปอีกวัดหนึ่งนะวัดนั้น
ตอนนี้ เขาว่าจะพาไปอีกวัดนะครับ แต่ตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้มันดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ เมืองไอจิ ไอจังหวัดไอจิเมือง
อาริยะ
คาริยะ <laughs> ตอนนี้ลืมชื่อเมืองแล้วตอนนี้
แม่งลืมทุกรอบอ่ะ
<laughs>
อ๋อคามิสมะใคร อ๋อนิฮงโนคามิสมะ
นะครับผู้นำทางของเรา ก็จะเป็น ญี่ปุ่นของคนนี้นะครับมาจากบอแม่ คนนั้นก็จะ แกก็พาเดินไปเรื่อยแกก็ถามว่าอยากไปไหน เราก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วก็แล้วแต่ให้แกพาไปเลย นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นเหมือนถนนคนเดินทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมี ร้านน้ำร้านข้าวร้านไก่ย่าง มี อาหาร กินเมื่อกี้มาโซนเสื้อผ้าอันนี้ก็โซนเสื้อผ้าเยอะเหมือนกันนะครับ ราคา 1,000 ตัวละ200 กว่าบาท ช่วงนี้หน้าร้อนก็ไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่เหงื่อออกเยอะ ไอ ถ้าช่วงอากาศเย็นๆผมว่าน่าเดินนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ <laughs>
やっぱね、勉強会なんて何も面白いと思わないんですよね。
わかる
わからない。อะไรยารุขี่เหรอ
やる気スイッチ故障中。
すごいわ。